ตอนนี้กับพาพี่น้องมาพ้อเห็ดปวกตาบครับพี่น้องดอกบักใหญ่นะครับ โคตรดีใจเลยอู้สองดอกครับสองดอก ไปเบิ้งครับพี่น้อง พี่ดอกหนึ่ง ป้าดดอกใหญ่ดีครับเพิ่งเห็นดอกใหญ่ปานนี้ ป้าด เบิ้งขาครับเบิ้งขา ขาไหม ป้าด โอ้ผุนดอกหนึ่งครับพี่น้อง ผุนดอกหนึ่งผุน ผุนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน ป้าด ดอกใหญ่แห้ง ป้าดขาครับพี่น้องเบิ้งขา อืมมานมาน มานคัก ป้าด สามดอกนี่ถ้วยหนึ่งเลยครับปนพอปนมันครับพี่น้องขา ป้าด นี่ครับ เดี๋ยวไว้นี่ก่อน ไว้น้ำกันสองดอกก่อนเดี๋ยวมาเก็บดอกพี่กันครับ ตัวนี้ก็งามอยู่หักดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่บัว สามดอกมีสามดอก ดีใจขนาดนะครับพี่น้อง เบิ่ง สองดอกเอา เก็บดอกนี้นะครับ นี่ดอกนี้กำลังขึ้นกำลังตุ้มๆอย่างงามเลยนี่ อืม ดีเลยมื้อนี้เอามีดมา ถ้าบ่ได้เอามีดมานี่ใส่มือเลย เออตัวนี่ ขางามๆสามดอก อ่าตัว งามคักงามเนี่ย งามบ่แบ่งไผได้เนาะ พี่น้องนี่ครับดิ ผมก็ว่าอยู่ อิหยังตั้งอยู่เพอเวอร์ไหมครับ ไปหาเบิ่งก่อนโอ้นี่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  นี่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  นี่กำลังแตกขึ้นเลย วางวางวาง กำลังแตกขึ้น อ่อนซ้อนครับ ถ้าเพิ่นได้ใหญ่เพิ่นก็สิดอกใหญ่แฮงครับ อืมโตโตปะโต สามสี่ดอก เดี๋ยวหาอีกก่อนครับ หาเบิ่งก่อนอีกมีบ่ คือสิบ่มีละมั้ง ครับ สี่ดอก อ่าตัว ความเป็นไปได้ ความเป็นไปบ่ได้มันเป็นไปได้เสมอครับ เมื่อเฮามาพออีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง เฮ้ยอ่อนซ้อนครับนี่ครับ นี่นี่นี่ นี่ครับ อืม ปาดโถ อีพออีเหนียเอ้ย มาเบิ่งเอาเด้อ อืมโถ แตกขึ้นอย่างงามครับเบิ่ง กำลังแตกขึ้น ปล่อยให้บานบ่ได้หรอกครับ มันขี้เถ้า <laughs> ฝนสิตกครับตอนนี้ พายุกำลังเข้าโอ้ย เหลืออกเหลือใจ เกิดมาเพิ่งเคยพ้อปีนี้แหละครับ ดอกไงครับ อ้าพี่น้องอ่อนซ้อนนำกันวะครับ ว่าบางหันโอ้คงบ่มีอีกดอกคือบ่มีอีกดอกติ แต่ว่าความเป็นไปได้มันเป็นไปได้ครับ ความเป็นไปบ่ได้มันก็เป็นไปได้ครับ ถ้ามันมีนี่ <laughs> อ่าดู ดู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 ขาดู อุ้ย ดูดูอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนขาอ่อนซ้อนเนี่ย อ่ะดู เบิ่งครับ ปิ้งปน อาดแกงกระแซ่บครับ หวาน หวานนะครับพี่น้องครับตัว ให้เบิ่งอีกรอบครับพี่น้องก่อนสิไปหาหม่องใหม่ ตอนนี้สิไปหาเห็ดเผาะครับ แวะมาหาเบิ่งเห็ดปวกตาบก่อน เห็ดเผาะหันก็ได้หลายอยู่แล้วก็แบ่งให้คนอื่นไปครับให้เพิ่นเพิ่นอยากได้เนาะเพิ่นอยากกินเนาะ ก็เลยแบ่งให้เพิ่นไปครับ แล้วก็หามาได้หน่อยนึงครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับพี่น้อง ช่องผมก็นี่นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นการหาเห็ดครับ ของกินตามฤดูกาลบ้านเฮานี่แหละ อ้าโถ คงสิมีประมาณนี้เนาะหม้องนี้เนาะ เพราะว่าได้เลาะเบิ่งเนี่ยแหละครับ ถ้ามันออกขึ้นใหม่ก็ให้มันออกมื้ออื่นครับ เดี๋ยวมื้อใหม่มาเอา อืม พี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ครับพี่น้องคอมเมนต์ได้เลยเลยโอ้คอมเมนต์ให้กำลังใจเลยเลยครับ อ่า นี่ครับเห็ดปวกเฮา เก็บเห็ดเผาะกันต่อครับพี่น้อง นี่ ดอกน้อยๆ นี่ครับดอกหนึ่ง ป่าเก่าครับมาเบิ่งหม้องเก่าย้านฝนตก ฝนตกก็สิบ่ได้หาเห็ดเผาะโดนเติบเลยครับพี่น้อง ถ้าฝนตกนี่ เห็ดเผาะก็สิหยุดออกสักแป๊บหนึ่ง จนกว่าดินจะเริ่มแห้งอีกรอบ มันถึงจะออก นี่ นี่ครับแตกหนึ่ง ขอให้เราเอามือนั่นแหละครับนี่ คนอื่นก็สิยากเวียกยากงานครับช่วงนี้ ตัดใบข้าวครับ เพราะว่ามันแล้งแล้วแบบ หญ้ามันเกิดหลายเราก็เลยต้องตัดออกให้มันเกิดขึ้นใหม่ครับ มันจั่งสิงาม แต่นาผมนี่ต้องเกี่ยวใบครับ มันสูงแรง เฮ็ดนานี่ งามแรงก็บ่ได้ งามน้อยก็บ่ได้ ต้องดูแลครับ เวลาออกรวงก็มันได้หลาย นี่ครับ เก็บเห็ด กลับมาเรื่องเก็บเห็ดครับพี่น้อง สามสี่ดอกครับหม้องนี้ ปาดปาดปาด มาพ้อขึ้นโพนครับนี่ แตกอย่างงามเลยครับ นี่ นี่ครับพี่น้อง พี่ครับพี่ หนึ่งสองพี่ครับปาดโถ แตกอยู่ใต้ แตกอยู่ใต้ไอ้ กอหญ้าครับ พุ่นแตกหนึ่ง เก็บแล้วครับพี่น้อง บ่ได้ใช้มือมีดนะครับใช้มือเด้อนี่ เพราะว่ามันดินบ่แข็งครับ หนึ่งดอก สองดอกสามดอก พี่ครับ ตอดเก็บเลยครับ อุ้ย บ่ได้ อ่อนๆอยู่นะครับ สี่ดอกนี่ครับ ฝนก็หึมๆมาแล้วครับ บ่ให้เบิ่งบ่ได้เบิ่งฟ้าบักอย่างมืดเลยครับพายุเข้า ทางบ้านพี่น้องพายุเข้าบ่ครับพี่ เมื่อกี้ก็ไปซอยแม่เกี่ยวหญ้ามาครับ ไปแป๊บหนึ่งแม่กับพี่สาวเพิ่นไปเกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้าอยู่นาครับเอามาให้งัวอยู่บ้าน นี่ครับแตกหนึ่ง เมื่อกี้พื้นที่ข้อมูล เต็มครับ <laughs> เกือบบ่ได้ถ่าย ให้พี่น้องเบิ่งนี่ เออเก็บเห็ดน้ำปอน้ำกันครับ โอ้เดี๋ยวหลายดอกครับมึงนี่ นี่ครับทุกคน แตกหนึ่งครับ โอ้นี่ดอกเถามันตัวนี้ โอ้บ่ทันได้เถาซ้ำ <laughs> ไว้เฮ็ดเชื้อครับ ไปเก็บดอกนี้มัน มันออกโดน โอ้เฮ็ดอิหยัง อ๋อเฮ็ดกี่เท่าครับ เอาเฮ็ดกี่เท่า เอ้ย คล้ายๆเห็ดละโงกแหละครับแต่ว่ามันมีขี้เถ้าไหมครับ อันนี้เห็ดนี่ก็กินได้นะครับ เห็นเหมือนมันมีขี้เถ้าติดมือนี่ นี่ครับพอเห็ดไข่ดอกหนึ่ง โอ้ย มาเปลี่ยนกันเดี๋ยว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  มาหน่อยมาหน่อย นี่ครับแตกหนึ่งอู้หลายแตกอยู่นี่ หักดอกบ่ใหญ่ปานใดครับนี่ แล้วก็จำเป็นต้องเอาละนี่ครับ กำลังแตกขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวพายุมา สี่ห้าดอกนี่ครับแตกหนึ่ง พี่ครับแตกหนึ่ง อันนี้แมนบ่นี่ แมนครับป้าดอกนี้ นี่ ครับแตกหนึ่ง ไว้เก็บเที่ยวใหม่ครับนี่ครับแตกหนึ่ง ถ้าถมไว้นี่มันจะออกอีกครับพี่น้อง มันที่แตกขึ้นมาใหม่ครับเชื้อที่ดอกน้อยๆที่มันอยู่ข้างๆกันน่ะ จังเขาเก็บบ่เบิดจริงๆมันที่แตกขึ้นมาใหม่ครับ นี่ครับทุกคน ตะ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  นี่ครับ ว้าว แม่นแน่นอนครับ บ่ตัวครับพี่น้อง นี่ครับ หนึ่ง สองสามสี่ครับเก็บเลยครับอันนี้บ่แม่นว่ะนี่แม่นครับนี่นี่เห็นบ่ อ่อนๆแล้วครับอันนี้ก็น่าจะแม่นครับ หักดอกน้อยครับ นี่ดอกหนึ่ง แตกมันดี พิเศษครับบ่เหมือนหยังดอกนี่ครับข้างเทิง บ่เหมือนแตก หวยขี้กระเดียนครับมันที่ มีเอกลักษณ์พิเศษนี่ครับแตกหนึ่งสองแตกนี่ นี่ ปาโถมาโยงสีแดงใด หาว่าสัน มาได้มาได้ง่ายๆพี่ พี่ครับเรื่องนี้ เห็นเป็นแตกๆครับ นี่ เทิงๆพี่สามดอกสี่ดอกครับอืม มองเดียวพอปนครับพี่น้อง <laughs> ไปสามที่ดอกเลย นะครับ ไปหายังเจ้าอ่ะ
ได้หรือบ่ได้นี่
ได้ได้เดี๋ยวดอกสี่ดอกไปใส่เจ้าไปใส่มา
มาเล่นนี่ล่ะ
อืม นี่ครับ
มันแตกอยู่บ่
แตกอยู่ครับ ว่าหันกระแตกอยู่แล้ว นี่
ไปเบิ่งเบิ่งก่อนแหน่
มันฝนตกใส่มันแตกบ่ง่ายนะครับนี่ มันแตกเลี้ยวบ่ค่อยเห็นดอกนี่นี่ก็แม่นนี่ก็แม่นนี่ก็ยาวมานี่แม่นหมดเลยครับ ไปใส่มานี่
ก็มานี่แหละ
ฝนมันตกใส่ครับ นี่นะ
จะได้สิหาเห็นนี่
<laughs> ถ้ามันมีก็เห็นแล้ว มันหัก
มันอาจสิบ่มี
มันบ่มีมันกำลังมันออกน้อยๆครับ นี่ครับดอกหนึ่ง อุ้ย แตกครับพี่น้อง ขาวๆเลยครับ นี่ครับแตกหนึ่ง นี่ครับแตกหนึ่ง นี่เสร็จแล้ว นี่ครับ นี่ครับแตกหนึ่ง ใกล้ๆกัน พี่ครับแตกหนึ่ง นี่ครับไปสามที่ดอก นี่ครับแตกหนึ่ง ตัวน้อยๆ แต่บ่ใหญ่ครับ อืม พอดอกหนึ่งครับ ออกน้อยแถบบุ ปกติหมองนี้จะออกหลายนี่พี่น้อง นี่ครับ พายุสิมาครับพายุเข้า เมื่อกี้เห็ดเพาะเฮาก็แบ่งให้เอื้อยไปป่นนะครับพี่น้อง ก็เลยได้มาหาใหม่ครับนี่ เห็ดเพาะที่ได้เมื่อกี้ครับ แบ่งให้เพิ่นไปป่นนี่เฮาก็เลยเพิ่งไปหาใหม่สามสี่แตกครับ ไปไปหากันต่อครับมันมีอยู่ครับนี่ครับพี่น้อง ครับดอกหนึ่ง ไปครับแตกหนึ่ง สามแตกครับ นี่ครับแตกหนึ่ง ครับอีกสองแตก ครับอีกแตกหนึ่ง กูพี่หลายแตกอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ หลายดอกมัน โอ้พี่แตกว่าไงครับ โคโมเลยนี่ หาอีกมีป่ะครับ ครับพี่ครับ สองแตก นี่ครับพี่น้อง นี่ครับอีกแตกหนึ่งครับว้าแตกว่าไงเลิศ ดอกเดียวครับ มีหมองใหม่บ่ นี่ครับอีกดอกหนึ่ง นี่ครับดอกหนึ่ง นี่ครับได้เห็ด นี่ครับมื้อนี้ได้มีแต่ดอกใหญ่ๆครับเห็ดปวกตาบ
ขอเสียงชัดๆเจ้าๆหน่อย
อืม
มือนี่ครับ
นี่เห็ดปวกตาบ